สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
สวัสดีครับ สูงวัย Cyber ผมออสไทโรด
เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับกับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของโลก Cyber โลกออนไลน์แล้วก็โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
เราจะเรียกโลกอะไรก็ได้เพราะว่ามันคือโลกเดียวกัน
ได้ เป็นโลกในยุคปัจจุบันครับ
ครับผม
เราได้พยายามจะเอาสิ่งที่ไกลตัวท่านผู้ชม
ห้า
มาให้มันใกล้ขึ้นครับ
ใช่
สมัยก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่ปีเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับหลาย ๆ ท่าน
ครับ
จนกระทั่งในช่วง 4-5 ปีหลังเนี้ยเริ่มละเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้น
ใช่ ครับ
จุดสำคัญที่ทำให้เทคโนโลยีเข้าใกล้ตัวเราคือเรื่องเงินครับ
ฮะ
ผมว่าเรื่องเงินเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้เราเริ่มเห็นเลยว่าการใช้จ่ายเงินโดยผ่านโทรศัพท์มือถือโดยการสแกนปิ๊บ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 อะไรพวกนี้
เรื่องเงินเหรอครับเพราะอะไรครับ อ๋อ
มันเป็นแมสมันเป็นสิ่งที่คนทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มใช้
อ
พือเรื่องเงินเริ่มมาจากก่อนหน้านี้คนจะเล่น
ม
Line Facebook อ่ะบางคนก็เล่นบางคนไม่เล่น
อ๋อ
แต่พอเป็นเริ่มเป็นเรื่องเงินขึ้นมาเนี่ยเอาละเริ่มจะแพร่หลายมากขึ้น
นี่เรากำลังจะเข้าสู่สังคมไร้เงินสดใช่ไหมฮะ
ไม่มีเงินเลย <laughs> ในกระเป๋าใช่ไหมครับ
นี่ตอนนี้ในกระเป๋าผมไม่มีเลย
ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็การที่ใช้สังคมไร้เงินสดเนี่ยอย่างทุกวันนี้เป็นจริงมากขึ้น
ครับ
และมันเร็วมากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือก็เริ่มมีความสำคัญแล้ว
อ่า
เพราะว่าเริ่มเกี่ยวกับเงินเงินทองทองแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยพอมันมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ เป็นไงครับ
ก็ต้องมีความรู้มากขึ้น
อ๋อ
จะต้องระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าพลาดมาก็เนี่ยเงินหาย
มันจะมีบางคนที่แบบว่ากระโดดเข้ามาสู่ การใช้งานโทรศัพท์มือถือ
ครับ
โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวก่อนหน้านั้นคือไม่ได้มีประสบการณ์การใช้ก่อนหน้านั้น
ครับ
พอใช้ไปก็อาจจะเจอว่าเบสิกไม่เพียงพอ
ใช่
ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นในรายการของเราเนี่ยเราก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นเหมือนวิธีการใช้งานเบื้องต้น
พื้นฐานเลย
นะพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ
วันนี้ก็พื้นฐานเหมือนกันซึ่งผมก็ยังหวั่นใจอยู่ว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะพอรู้อยู่แล้ว
ครับผม อ๋อเหรอ
ในบางเนื้อหาของเราแต่ว่า
งั้นขอส่งเข้าช่วงก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ช่วงแรกของรายการแล้วครับปังแน่แค่ทำตามครับ วันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ
ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพครับ
โอ้โห
<laughs> การถ่ายภาพในโทรศัพท์มือถือ
พื้นฐานสุดๆเลย
พื้นฐานสุดๆเรื่อง
<coughs> ครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็เจอปัญหาหลายครั้งเวลาที่ฝากให้ถ่ายรูปให้หน่อยเจอแทบทุกคนเป็น
ครับ
หลายคนรู้สึกว่าถ่ายรูปไม่เห็นยากอะไรเลย
<coughs>
นะครับ
ไม่เห็นยากอะไรเลย แต่ถ่ายออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายพื้นฐานง่ายๆในการถ่ายรูปไม่ใช่เฉพาะในโทรศัพท์มือถือนะจริงๆการถ่ายรูปเบื้องต้นเราก็แชร์กันได้
ฮะ ใช่
ว่าจะต้องถ่ายยังไงแต่เรามาดูก่อนว่าการถ่ายในโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ย
อ่ะ มาเลย ครับ
เบื้องต้นทำยังไง
นี่ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเข้าไปที่แอปที่ชื่อว่า Camera หรือว่ากล้อง
นี่ นี่ครับ
นะครับ เสร็จมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะตอนนี้ยกตัวอย่างในการถ่ายปากกา
ครับผม
ด้ามนี้แล้วกันนะครับ
โอ้โห
โอเคถ่ายปากกาแต่ปุ๊บเราสามารถซูมเข้าไปได้
เฮ้ย
ซูมเข้าไปแต่ในการซูมเห็นไหมฮะก่อนที่มันจะชัดเนี่ยเราจะต้องเอานิ้วไปแตะในจุดที่เราต้องการให้ชัดก่อน
ต้องโฟกัสก่อน
ซึ่ง อันนี้เป็นเบสิก
ครับ
แต่เชื่อว่าหลายคนไม่ทราบมาก่อน
บางคนซูมแล้วถ่ายเลย เอ๊ะทำไมออกมาไม่ชัด
ใช่ครับหลายคนอาจจะไม่ชัดแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะถ่ายปุ๊บมันต้องกดก่อนครับต้องแตะที่หน้าจอในส่วนที่เราต้องการให้มันชัด
ครับ ครับ
เราควรจะแตะก่อนนะครับ
นี่ อยากให้ชัดตรงไหน
เดี๋ยวสมมติเราย้ายไปปุ๊บ
แตะตรงนั้น
เราต้องเอานิ้วแตะก่อนครับเฮ้ยยังไม่ชัดยังไม่ชัดรอจนกว่าจะชัดแล้วค่อยถ่าย
โอ
เพราะฉะนั้น้เราจะเห็นว่าบางครั้งที่เราให้คนถ่ายรูปให้บางทีเอ๊ะมันแตะแล้วมันไม่โฟกัสโฟกัสช้าโฟกัสเร็วเนี่ยนี่แหละคือถ้าละเอียดอ่ะมันก็จะชัดได้แต่เราต้องใช้เวลาในการเห็นไหมนี่คือ
ครับ โอ้
zoom in zoom out ก็ใช้หลักการเดียวกันไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android ก็คือใช้นิ้วตวัดเลือกนะครับแต่ถ้าจะแนะนำจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ซูมเท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าไม่จำเป็น
ซูมนี่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ซูมแล้วเนี่ยจะทำให้ภาพอาจจะสั่นได้ง่าย คือภาพมันอาจจะเบลอได้ง่ายโดยปกติผมจะไม่พยายามซูมถ้าเป็นไปได้ให้เดินเข้าหาวัตถุครับ
ทำไมภาพถึงเบลอครับเวลาเราซูม
เวลาเราซูมเนี่ยเวลาที่เราซูมเนี่ยกล้องมันจะจำกัดเฉพาะจุดใช่ไหมฮะถ้ามือเราสั่นนิดเดียวอ่ะมันจะเหมือนสั่นเยอะครับ
ฮะ
มันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาถ่ายมาปุ๊บโฟกัสมันหลุดมั่งอะไรมั่งเพราะว่าเราซูมเข้าไปแล้วมือเราสั่นบางทีเราไม่รู้ตัว
พอสั่นเพิ่มภาพก็จะจับความคมชัดไม่ได้
ใช่ครับผม
ไม่สามารถบันทึกความคมชัดนั้นได้
ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ซูมพอไม่ซูมปุ๊บมันโฟกัสมันจะกว้างๆมันก็จะโอเคไงคือซูมนิดเดียวพอได้แต่บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ใช่มืออาชีพ
อ๋อ อ่า อ่า
เมนูแรกที่ใน iPhone จะมีเขาเรียกว่า Live ครับในการไลฟ์ก็คือถ่ายแล้วมันจะเป็นสั่นนิดๆแต่อันนี้ใช้บ่อยครับอันนี้ผมจะหยุดให้ดู
ครับ อ๋อ live video มันหมายถึงอย่างนี้ครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันคือ ในภาพนิ่งรูปนั้นเนี่ยมีวิดีโอติดไปด้วย
ติดไปด้วยนิดนึง
3 วิ
3วินาทีใช่ไหมครับ
ก่อนที่เราจะกด
ก่อนที่เราจะกดใช่ไหมครับ
เขาจะบันทึกแบบวน loop ไป
ครับ
แล้วก็เอาวิดีโอ3วิเข้าไปด้วยใส่เข้าไปในนั้นด้วยเขาเรียกว่า
เอาไปใช้ด้วย
live view
Live View ซึ่งจะมีเฉพาะในตัว ตัว Apple ใช่ไหมครับ
หลังหลังไอ Android เริ่มมีแล้ว
Android เริ่มมีเหมือนกันนะครับซึ่ง
เริ่มมีเริ่มทำได้
ก็เห็นคนเอาไปโพสต์ในหลายๆโซเชียลก็ใช้ไลฟ์เนี่ยนะเป็น
ใช่ใช่
คล้ายๆวิดีโอสั้น
มันก็จะแบบเคลื่อนไหวนิดๆนิดเดียว
ใช่อีกอันหนึ่งอันนี้ผมใช้บ่อยมาก
ครับ
Self Timer หรือเปล่าครับก็คือการตั้งเวลาถ่ายครับ
เป็น timer นั่นเอง
การตั้งเวลาถ่ายเนี่ยสมมุติอย่างผมตอนที่เดี๋ยวลองดูวิธีการคือกดตรงรูปนาฬิกานะครับ
ครับ
เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่า3วินาทีหรือ10วินาที
อืม
นะครับเราก็เลือกเอานะครับสมมติเราเลือกไว้3วินาทีปุ๊บแปลว่าเมื่อเรากดชัตเตอร์ปุ๊บ
ครับ
แล้วอีก3วินาทีมันถึงจะถ่ายครับ
อ๋อเขาจะนับถอยหลังมา3 วินาทีแล้วถ่าย
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นตั้งไว้3วินาทีแล้วก็จะถ่าย
นี่ ใช่
อีกอันนึงคือเราปิดไปก่อนนะครับต่อมาก็เป็นแฟลชครับ
อ่า ครับผม
ตัวแฟลชเนี่ยโดยปกติเนี่ยใช้ไหมปกติพี่หลามใช้ไหมครับแฟลช
ก็ถ้าอยู่ในที่มืดๆนะฮะก็เปิดแฟลชสักนิดนึง
ใช่ไหมครับแต่ถ้าโดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยใช้แฟลชกันหรือจะเปิดเป็น
ครับ
auto
คือคนที่ไม่ชอบใช้แฟลชเนี่ยเพราะว่าแสงมันโดนหน้าแล้วมันวอก
มันจะเวอร์เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูด้วย
อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลองดูนะครับกรณีที่อันนี้ ปิดแฟลช
ครับ
แล้วเปิดแฟลชก็กด on นั่นเองแล้วกดถ่ายรูปไปมันจะมีแสง
ครับ
ปุ๊บ
นี่ซึ่งแฟลชในกล้องมือถือเนี่ย
นะครับ ครับ
มันไม่ใช่แฟลชนะมันคือไฟ
ไฟใช่ไหมครับ ลองสังเกตดู
<laughs> มันไม่ได้สว่างวาบเดียว
ครับปุ๊บมันต่างกันเยอะเลยนะ
ใช่
เนี่ยมันจะวาบเดียวเลยซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
หน้าไม่ค่อยดี
ในกรณีที่แสงพอนะ
แสงมันจะแข็งแข็งนิดนึง
แสงมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าแสงแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือการถ่ายภาพด้วยตัวโทรศัพท์มือถือในกล้อง
ครับ
นะครับซึ่งหลักการนะครับก็คือว่าเราจะต้องถ่ายแบบโอเค1 basic ที่สุดเลย
ครับ
หลักการถือโทรศัพท์ยังไงครับพี่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆให้นิ่งที่สุด
อ้าว แล้วแต่เลยแนวตั้งแนวนอน
แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับ
แนวตั้งแนวนอนก็ถือแบบนี้แนวนอนถือแบบนี้แนวตั้งก็ถือแบบนี้แต่คนส่วนใหญ่อะถือมือถือท่านี้
ใช่ จริงๆถ่ายท่านี้ก็สวยดี
คนก็เลยชอบถ่ายมือถือแนวตั้ง
ใช่
ถ่ายแบบนี้
สะดวกกว่าเนาะผมว่าสะดวกกว่าและใช้งานได้ง่ายกว่า
ใช่ ใช่ยกเว้นไม่ยืนกันเป็นหมู่คณะจริงๆอาจจะต้องเป็นแนวนอน
แนวนอนนะครับแล้วก็คือที่สำคัญที่สุดคือต้องนิ่ง
ครับ ครับ
มือต้องนิ่งเวลาที่เราจับกล้องอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกรณีเป็น
นี่
iPad ก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
iPad เนี่ยเวลาจะ
ถ้าไม่นิ่งจะเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็จะสั่นแล้วภาพมันก็จะเบลอไม่ชัด
พอสั่นปุ๊บเนี่ยกล้องมันจะไม่สามารถหาจุดคมชัดของภาพนั้นได้
ใช่ครับ ถ้าจะให้แนะนำจริงๆคือจับสองมือ
ครับ
เวลาถ่ายนะครับจับสองมือถ่ายแต่ปกติในโทรศัพท์มือถือมันจะมีปุ่มให้ถ่ายได้เลยอยู่แล้วด้วยนะ
ฮะ นี่ ใช่ครับ
หรือจะกดที่จอก็ได้อันนี้จับให้มั่นคงแล้วก็พยายามหนีบไว้ครับแล้วก็เวลาการจัด
ครับผม ครับ
compose หรือการจัด
ครับ
ตำแหน่งของภาพหรือตำแหน่งของคนจริงๆคือ
นี่ ครับองค์ประกอบในภาพ
อย่างท่านผู้ชมเห็นตอนนี้อันนี้ตรงระยะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
Headroom ครับ
Headroom คือระยะห่างระหว่างหัวเรากับขอบภาพ
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ควรจะให้มันพอดี
จริงๆมันแปลตรงตัวเลยครับ Head กับ Room
Head แปลว่าหัว
room แปลว่าห้อง
ห้องของหัว
ระยะห่างระหว่างห้องกับหัวเรา
หัวกันเรานะครับนะอย่างเงี้ยอย่างกรณีเป็นภาพกว้างอย่างท่านผู้ชมเห็นอย่างตอนเนี้ยสังเกตว่า
<laughs>
headroom ของเราก็จะเยอะหน่อยแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานไม่จำเป็นว่าต้องชิดเสมอไปถูกไหมครับ
เยอะหน่อยได้ ใช่ headroom มาตรฐานก็มีอยู่ครับเซน1/5
เศษ1/5
เหลือไว้เซน1/5ของสัดส่วนทั้งหมด
ของภาพทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมครับนะครับซึ่งการที่เราโอเคปกติเราใช้โทรศัพท์มือถือเราใช้มือปึ๊บถ่ายอย่างเงี้ยโอเคก็ชัด
ครับผม ครับ เราลองให้ช่างภาพเขาสาธิตให้ดูได้ไหมฮะว่า
ยังไงครับ
ถ้าไม่มี headroom มันจะเป็นยังไง
ไม่มี headroom เป็นยังไงครับ
ลองซูมพี่ออสเข้ามาให้ไม่มี headroom ครับ
เอาละครับ
เป็น head กับ room ที่เท่ากันเลย
โอเคเท่ากันเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ลองซูมเข้าไปดูครับ
ลองเข้าไปดูครับเป็น
แล้วลองตัดมาดู
ได้ครับอย่างอันนี้จะอึดอัด
นี่ครับ คุณผู้ชม ลองนึกภาพดู ถ้าคุณผู้ชมถ่ายรูปมาแล้วเป็นแบบนี้
ครับ
มันดีไหมฮะ
มันอึดอัดนะ
มันอึดอัด
เนี่ย
มันรู้สึกว่าเหมือนหัวจะขาดอะ ทรงผมกำลังจะขาด
ยังอยู่ป่ะอ๋อยังอยู่นะครับโอ้พี่พัก
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันดูแล้วมันอึดอัดมันดูแล้วมันไม่มีสเปซที่แบบว่าดูแล้วสบายตา
ใช่ ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวเราให้ช่างภาพ
บางคนไม่เข้าใจไงบางคนว่าแบบทำไมอ่ะทำไมต้องไปเว้นหน่อยนึงเว้นไว้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
เว้นไว้เพื่อความสบายใจของเรานั่นเอง
<laughs> นะครับ
นั่นคือความเหมาะสมครับ
อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ผมจะแนะนำในเรื่องของการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่งเลย
ครับ ครับผม นี่
ก็คือขาตั้งครับ
ขาตั้งโอ้โหนี่สำคัญมาก
ตัวขาตั้ง ขาตั้งเนี่ยแบบยาวแบบเขาเรียกไทพอดใช่ไหมก็คือตัวขาตั้ง3ขา
ครับ สามขาไทพอด
3ขาเนี่ยก็อาจจะเนี่ยสะดวกก็คือมั่นคง
ครับ
ข้อดีของมันคือมั่นคงแต่ว่าความยุ่งยากของมันก็คืออาจจะพกพาได้ลำบากนิดนึง
อ๋อ
ถูกไหมฮะยัง
มันก็มีขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะต้องถือไปพับเก็บได้นิดเดียวย่นเข้ามาก็
ถูกครับ ใช่
อย่างสั้นๆก็ยัง60เซนอยู่อ่ะ
ครับผมแต่อย่างเงี้ยผมก็ใช้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยไปกับแฟนสองคนไปเกรงใจว่าจะให้คนอื่นถ่ายให้ทำยังไง
นะ โอ้โหนี่ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้เราก็ใช้ขาตั้งเนี่ยตั้งเลย
มันมีปัญหานิดนึงครับพี่ยอด
ยังไงครับ
หลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศนะครับ
ครับ
เขาจะไม่อนุญาตให้เราใช้ขาตั้งกล้อง
ไม่อนุญาตใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราวางแล้วเนี่ยไอตัวขาเนี่ยมันอาจจะไปปักบนพื้นเขาแล้วพื้นเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้ขาตั้งหรือแม้กระทั่งไม้เซลฟี่
ครับ
ไม้เซลฟี่ก็มีประเด็นในหลายประเทศเขาก็ไม่ให้ใช้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขากลัวว่าไปตีหน้าคนแถวๆนั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือเซลฟี่แล้วก็ยืดแขนเอาละกัน
<laughs>
นะครับก็สะดวกดีหรือแม้กระทั่งอย่างผมก็ใช้บ่อยอีกอันหนึ่งคือขาตั้งเหมือนกันแต่เป็นขาตั้งแบบสั้น
ใช่ อะไรครับ โอ้ จิ๋ว
วางอยู่บนโต๊ะ
ขาตั้งจิ๋ว mini tripod
เวลาถ่ายแบบระยะกลางเนาะถ่ายแบบนี้อันนี้ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วก็คือถ่ายแบบโดยทั่วๆไปถ่าย
นี่ ครับ
อันเนี้ยใช้ขาอันเนี้ยหลายคนผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ว่าก่อนว่ามันมีไซส์เล็กด้วยขาตั้งแบบเนี้ย
อุ้ย
ซึ่งผมใช้บ่อยนะ
มันมีจนถึงแบบอันจิ๋วๆแบบนิดเดียวก็มีแบบยกจากพื้นขึ้นมาแค่เซนสองเซนก็มี
ใช่ครับผม
เล็กมากๆ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะต้องมีขาแนะนำนิดนึงไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องมีตัวหนีบโทรศัพท์ด้วยนะครับมันไม่ใช่มีเฉพาะขาตั้ง
อ๋อไม่งั้นมันจะยึดโทรศัพท์ติดกับขาได้ยังไง
ใช่ครับตัวโทรศัพท์ไอ้ตัวหนีบโทรศัพท์นี่ก็สำคัญนะครับพี่หลาม
เป็นไงครับ
ก็คือว่าเคยใช้แบบถูกๆ20-30 บาท คือตอนลองใช้มันยังตึงมันยังดีอยู่
อ๋อ
มันก็โอเค
ฮ่าฮ่า
แต่พอไปใช้สักระยะหนึ่งสปริงมันเด้งดึงบุ๊บ
โอ
หลุดและแยกร่างออกไป
้
แล้วโทรศัพท์เราหล่นลงกับพื้น
อ๋อ โอ้โหแย่เลย
ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องซื้อตัวหนีบโทรศัพท์ที่ค่อนข้างดูแข็งแรงนิดนึง
นี่
ใช่ไหมครับแล้วก็ราคามันอาจจะต้องสูงขึ้นมาหน่อย
นะครับ ครับ
หลักสิบนี่น่าจะเหมาะแต่หลักร้อยน่าจะพอได้
อื
นะครับอย่างแพงๆเป็นหลักพันอันนั้นก็แพงเกินไปแต่ผมว่าสัก200-300ตัวหนีบโทรศัพท์อ่ะ
ม อ๋อ ครับ
มันโดยทั่วไปตัวหนีบโทรศัพท์จะสามารถ ไขกับตัวขาตั้งได้เกือบทุกยี่ห้ออยู่แล้ว
ครับผม
ถูกไหมครับใช้ขา
ก็จะมีน็อต1/4 นิ้ว
ใช่ครับผม
นะครับเป็นน็อตมาตรฐาน
ก็จะช่วยให้คุณถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปได้ดูดีไม่ถึงขนาดโปรแต่ว่าถ่ายดูแล้วไม่น่าเกลียดอะนะครับผม
นะครับ ครับ ครับผม คือได้ภาพที่สมบูรณ์
ใช่
ไม่ล้มเหลว
โอ้แล้วบางภาพมันหาไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหหาไม่ได้แล้วอ่ะเราไปอีกทีนึงก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
นะกว่าจะรวมรุ่นกันได้รุ่นแต่ละคนประมาณ70กว่า80กว่าถ่ายรูปแล้วมันจะมาอีกมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะ
อ๋อ โอ้โห บางคนไม่อยู่แล้วด้วย
เออนั่นสิ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจถ่ายนิดนึง
ครับผม
นะครับว่าถ่ายรัวๆก็ว่ากันไป
นี่นะครับนี่คือช่วงแรกของรายการเรานะครับปังแน่แค่ทำตามในเรื่องของการถ่ายภาพ
ครับผม ครับ
นะครับช่วงต่อไปครับช่วงกว่าจะเป็นช่วงที่2ของรายการเราเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยตั้งใจว่าจะสืบต่อจากสิ่งที่พี่ฮอตทำไว้เรื่องของการถ่ายภาพ
ครับ
นะเราส่วนใหญ่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ
ใช่
ผมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องของกว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือครับ กว่าจะมาเป็นโทรศัพท์มือถือไอ้กล้องโทรศัพท์มือถือ
ที่ถ่ายรูปเมื่อแต่ที่ถ่ายรูปได้
นะฮะ สัปดาห์ที่แล้วเราเล่าเรื่องความเป็นมาของกล้อง Digital ไปแล้ว
ครับผม
หลายคนก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะก็เรามีกล้อง Digital แล้ว
ครับ
เราก็เอากล้อง Digital มาใส่ในมือถือมันก็จบเลยไหม
อืมมัน
มันไม่น่าจะมีประวัติศาสตร์ซับซ้อนอะไรมากมาย
ขนาดนั้น ใช่สิ
ใช่ไหมฮะต้องอย่าลืมนะครับว่ากล้อง Digital กับกล้องบนมือถือเนี่ยขนาดมันแตกต่างกันมากพี่ออสดูสิครับ
ครับ
โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยบางนะ
บางมาก
ประมาณ 7-8 มิลลิเมตรเองอะ
ครับ
แล้วเราก็มีเลนส์เล็กๆอยู่2อันตรงนี้
ครับผม
การที่จะเอากล้อง Digital มายัดใส่ในนี้ได้เนี่ยโอ้โหฮาร์ดแวร์มันต้องเล็กและบางมาก
ไม่มีทาง ใช่มันยากมันไม่มีทาง
ๆกล้อง compact สมัยก่อนเนี่ยตัวหนาเป็นนิ้ว
ถูก
นะฮะ
หนากว่าโทรศัพท์เยอะเลย
หนากว่าโทรศัพท์ 2-3 เท่าแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีที่มาที่ไปกันสักเล็กน้อย
ครับ อืม ผม
อ่ะมาดูกันครับนะฮะยุคสมัยนี้เราต้องย้อนกลับไปก่อนปี 2000 ก่อน millennium
ครับผม
ก็คือประมาณปี 1998 ผมเห็นตัวเลขปีที่แรกผมก็เอะใจนิดนึงนะ
ครับ อืม
เฮ้ย เรามีกล้องมือถือครั้งแรก
ใช่เหรอ ปี98
ช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิอา ครับ
1998 นี่มันจะปี 2000 อยู่แล้วตอนนี้ยังไม่สามารถถ่ายรูปด้วยมือถือได้
ไม่แน่ใจ
แต่จำได้ตอนนั้นผมพกกล้อง Digital อันเล็กๆของโซนี่อ่ะ
ครับ
ปีประมาณนั้นแหละ 1998 เนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่มีบนมือถือจริงๆนะ
<chuckles> เออนะ
นะฮะ
นั่นครับ
อุปกรณ์เนี่ยคือพอหลังจากที่เรามีกล้อง Digital แล้ว กว่าจะมาที่เราจะสามารถรีดให้มันเล็กลงทำขนาดให้มันเล็กลงมันคือการพัฒนา
ใช่ครับ
ของเซมิคอนดักเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ภาพไม่ว่าจะเป็นชิ้นเลนส์ไม่ว่าจะเป็นแผงรับวงจรตัวประมวลผลอะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ
มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเรามีกล้อง
ใช่
Digital กันสักประมาณปี 1992
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ไหลพัฒนามาเรื่อยจนกระทั่งถึงปี 1998 เนี่ย
98เริ่มมี
กล้อง Digital ขนาดเล็กจิ๋วมันไม่ได้ไปเริ่มต้นที่บนมือถือ
ครับ
มันไปเริ่มต้นบนเครื่องเล่นเกมแบบพกพาก่อน
อ๋อเป็นเกมพกพาใช่ไหมครับอันนี้อ่ะ
นะ นี่อย่าง Nintendo ตัวนี้ Game Boy
เกมบอยอ๋ออ๋อ
นะฮะแล้วเขาก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะครับแปะขึ้นมาด้านบน
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า Game Boy Camera
ครับ
ตัวนี้ได้รับการจดบันทึกสถิติเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ว่านี่คือกล้อง Digital ขนาดจิ๋ว ที่ไปเสริมประสิทธิภาพให้อุปกรณ์อื่นๆทำให้อุปกรณ์นั้นสามารถถ่ายภาพได้
โอ้โหตัวนี้ก็แล้วถ่ายภาพนี่เป็นออกเขียวๆใช่ไหม
นะ โอ้โห
แค่ถ่ายภาพได้ก็เก่ง
เล่าสเปคให้ฟังเอาไหม
ยังไงครับเหลามา
นี่คือกล้อง Digital ที่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ
ครับ
ความละเอียดเราไม่พูดกันเป็นกี่ล้านพิกเซลนะ
ครับ
เราพูดกันเป็นหลักร้อยพิกเซลคูณหลักร้อย
โอ้ 100พิกเซล
256 พิกเซลคูณ224 พิกเซล
โอ้
แล้วเซ็นเซอร์รับภาพเป็นขาวดำได้เท่านั้น
ขาวดำเท่านั้นนี่คือยุคเริ่มต้นเลยนะ
นะเป็นขาวดำซึ่งปรับความสว่าง ของภาพได้4ระดับก็คือมี contrast
ครับ
มี contrast level
ได้ สี่ระดับอืม
4 level ด้วยกัน
โอ้โห
สมัยนั้นถ่ายได้แค่นี้ก็ถือว่า
ครับ เทพ
Amazing แล้ว
ใช่ก็โหเป็นอุปกรณ์พกพานะ
ความละเอียดนี่คืออย่าซูมนะ
แตกยับ
256 พิกเซลเนี่ย ซูมปุ๊บจมูกกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว
กลายเป็นสี่เหลี่ยมเลยทันที
กลายเป็นสี่เหลี่ยมพิกเซลทันที
ใช่อ๋อ
นะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ
ครับผม
หลังจากกล้องตัว Game Boy Camera ตัวนี้กลายเป็นกล้อง Digital ที่เล็กที่สุดในโลกไปแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับผ่านมาอีก4ปีครับ
ครับ ครับอ่า
2002 ปี 2002
ถึงจะเริ่มมีในโทรศัพท์มือถือ
ถึงมีกล้องที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือ
อืม
นะฮะซึ่งมือถือรุ่นแรกที่ได้รับการติดกล้องเข้าไปแล้วก็บันทึกเป็นประวัติศาสตร์โลกเลย
ครับ
นั่นก็คือ Sony Ericsson
อืม
T68i
อ๋อตัวนี้เลยนะ
จำได้ T68 เนี่ยผมมี
ครับ อ๋อเป็นโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าโมดูล
เป็นโทรศัพท์ที่ยังไม่มีกล้องครับแต่เราต้องไปซื้อชุดโมดูลกล้อง
อ่า อ๋อ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริม
ครับ
เอามาเสียบเข้ากับพอร์ตตรงท้ายเครื่องของเราตรงนี้
ก็จะกลายเป็นกล้องได้เลยอ๋อโทรศัพท์ตัวนี้มันจะเป็น
นี่ เป็นไงฮะ
feature phone คือโทรศัพท์ ธรรมดาไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะ
feature phone เลย ธรรมดาเลยครับผมเคยมีด้วยรุ่นนี้มันเป็นโทรศัพท์กลมๆเล็กๆนะฮะน่ารักมากๆขนาดเล็กพกพาสะดวกมากๆแล้วเราก็ต้องไปเสียเงินอีกประมาณ
ครับ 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 อืมฮึ
5-6,000 บาทเพื่อที่จะไปซื้อโมดูลกล้องตัวนี้มาเสียบ
อื
แล้วสมัยนั้นลองเป็นโมดูลแบบนี้แล้วทำไงครับ
ม ครับ
สมัยนั้นก็คืออยากมีกล้องหน้ากล้องหลังก็สลับเอาสิ
สลับยังไงครับสลับด้าน
กลับทางเอาแต่ผมไม่แน่ใจนะ port ไม่น่ากลับทางได้เขาน่าจะออกแบบมาเพื่อกล้องหลังอย่างเดียวอะ
อ่า ครับผม
นะมันไม่น่ากลับได้เพราะ
อืม
port มันมีรูไขว้ไม่เหมือนกันอะมันมีช่องว่างไม่เหมือนกันเขี้ยวไม่เหมือนกัน
ใช่เป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยว ครับผม
น่าจะเป็นกล้องหลังอย่างเดียว
น่าจะอย่างนั้นนะครับอืม
ใช่ไหมฮะ เนี่ยอันนี้คือกล้องมือถือตัวแรก
ตัว แรกๆที่ของ
ของโลกนี้เลย
Sony Ericsson นะตอน นี้เป็นการ
Sony Ericsson เลย
ครับ
ความละเอียดสูงขึ้นมานิดนึงครับ640 คูณ 480 พิกเซล
อันแรกมัน200กว่าใช่ไหมอันนี้ขึ้นมา600แล้ว
<laughs>
ระดับพิกเซลนะไม่ใช่ล้านนะพิก
640 คูณ 480 นี่คือระดับ VGA
โอ้เข้า VGA ครับโอ้โห
VGA นะหน้าจอคอมสมัยก่อนก็ละเอียดเท่านี้
ใช่ครับผม
นะครับโอ้โหสุดยอดนะอ่ะถัดมาครับ
ครับ
ยอดครับยุคต่อมานี่เราก็เริ่มมีโนเกีย
โนเกียตัวนี้เริ่มอันนี้
ยุคนี้เป็นยุคของสโลแกนหน้าตาดีมีรถขับ โทรศัพท์มีกล้อง
อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมเออเคยได้ยินผมเชื่อว่าท่าน
วัยรุ่นสมัยนั้นต้องมาด้วย3คุณสมบัตินี้
โอเค
นะฮะ
ตัวนี้คือโนเกียใช่ไหมครับ
โนเกียน่าจะเป็นโนเกีย7600นะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เป็นสไลด์
ครับผม
นะฮะเป็น communicator รุ่นเริ่มต้นนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยเห็นไหมโอ
อ่าใช่
้ นี่เห็นไหมฮะ
เริ่มมันเกือบจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือยังอันนี้เพราะว่าเห็นมีเมนู
พัฒนานะฮะ ยังครับอันนี้ยังเป็น Symbian S20 อยู่
ครับผม
นี่รุ่นต่อมาที่มีกล้องตามมานะครับที่เป็นรุ่นที่แบบว่าได้รับความนิยมนะครับ
ครับ
อย่างจริงๆโทรศัพท์อย่าง Sharp นะ JSH 04 ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่มีกล้องนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ Sony Ericsson นี่นะฮะ Z1010 ตัวนี้ก็เริ่มมียุคของเซลฟี่ถ่ายภาพตัวเองได้เพราะมีกล้องด้านหน้าด้วยเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ่าเห็นครับอืม
แล้วก็เริ่มเซลฟี่เป็นยุคของเซลฟี่ยุคก่อนหน้านั้นน่ะโทรศัพท์ที่มีกล้องหลังอย่างเดียวอะเวลาเซลฟี่ก็คือไม่เห็นตัวเอง
ครับ แต่เอ้ยแต่คนที่เก่งๆอ่ะเขาสามารถที่จะจับโทรศัพท์ที่มันมีหลังเดี๋ยวแล้วถ่ายแล้วตรงได้ด้วยเออ
ครับ แล้วกดปุ่มชัตเตอร์ด้านหน้าได้ด้วยนะ
เออนั่นแหละเจ๋ง
ถ่ายแล้วก็ถ่ายตัวเองแล้วก็หัวไม่ขาดด้วยคือต้องรู้วิธีเล็ง
นี่คือฝีมือผมเห็นผมเชื่อว่าเผลอๆเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านอ่ะเป็นด้วยนะ
<laughs> ครับ
ทำได้นะแบบนี้ก็คือถ่ายเอากล้องหลังถ่ายตัวเองได้
ใช่ นี่นะฮะ
ครับผม
มันมามีโนเกียรุ่นหลังๆครับความละเอียดยุคนั้นก็ส่วนใหญ่วนอยู่ประมาณ640 คูณ 480เนี่ยนานมากนะครับ
ครับผม
มาจนถึงโนเกียรุ่นนี้ครับประมาณรุ่น
ครับ
3230 โนเกีย3230 ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ข้ามความละเอียดไประดับเมกะพิกเซลได้
อืม ขึ้นเป็นล้านแล้วนะเมกะพิกเซล
นี่ 1.2 เมกะพิกเซล
โอ้โหกระโดดเลยนะความละเอียดกระโดด
เรียกว่าภาพคมชัดคมกริบแหม
ภาพสีแน่นอนและชัด
บาดตาบาดใจมากๆโอ้โหโนเกียตัวนี้เหรอแต่มันเป็นซีรีส์3มันไม่แพงมาก
ราคาต้องแพงแน่เลยนะในยุคนั้น น่าจะแพง อ๋อไม่แพงเออใช่ตระกูลกลาง
มันยังอยู่แบบประมาณ 20,000 ต้นๆอยู่
อืมใช่ครับ
โทรศัพท์สมัยก่อนนะ
ครับผม
โทรศัพท์สมัยก่อนฟีเจอร์รุ่นกลางๆเนี่ยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะประมาณ 20,000 ต้นๆหลังจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยครับจนเป็นโทรศัพท์มือถือจนถึงทุกวันนี้นะครับว่ากันไป200ล้านพิกเซลไม่รู้จะแข่งกันเป็นอย่างไหน
สองสามหมื่น ครับ ครับ ใช่ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมีเขาเรียกว่า ถ่ายได้ใกล้เคียงกับกล้องหรือยังครับพี่เอาจริง
คือถ้าพูดถึงความสามารถนะครับ
ๆครับ
ผมว่าเลยไปแล้ว
ความสามารถนะความสามารถ
ความสามารถของกล้องบนโทรศัพท์มือถือเลยพวกกล้องใหญ่ๆไปแล้ว
ครับผม
มีเมนูหน้าเนียนถ่ายแล้วตัดข้างหลังออกได้ทำหน้าชัดหลังเบลอได้
อ่า ครับ ใช่
โดยที่เลนส์เนี่ยไม่มี depth of field ที่แท้จริง
อ๋ออืมไม่ได้
อันนี้มันอัศจรรย์แล้ว
ครับเป็นใช้ซอฟต์แวร์ช่วย
ใช่นี่มันคือซอฟต์แวร์มันคือพลังการประมวลผลแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งเดียวที่ทำให้กล้องบนโทรศัพท์มือถือไม่สามารถสู้กล้องถ่ายรูปจริงๆได้ก็คือขนาดเซ็นเซอร์
ขนาดเซ็นเซอร์นั่นเอง
ใช่เพราะต่อให้คุณจะพัฒนาพิกเซลใหญ่แค่ไหนยิ่งพิกเซลเยอะอะ
แต่ใน ครับ
คุณพัฒนาให้จำนวนพิกเซลเยอะระดับ100 ล้านเนี่ยเม็ดพิกเซลคุณยิ่งเล็กลง
ครับ ยิ่งเล็กยิ่งละเอียด
ยิ่งเล็กลงมันยิ่งรับแสงได้น้อยลงคุณภาพในการบันทึกภาพมันก็ไม่ได้ดีขึ้น
ครับ ใช่ใช่ครับผม
ใช่
เออกล้องมือถือส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องแสงน้อยใช่ไหมแสงน้อยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้ว
ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีละพอ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะ
เขาขยายพิกเซลได้เขาก็ใช้วิธีย้อนกลับไป
ครับ
เอาพิกเซลหลายๆอันมารับแสงในจุดเดียวกัน
ซ้ำ ครับ
มารวมกัน
ครับ
มันก็จะรับแสงได้ดีขึ้น8เท่า12เท่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะสว่างมากขึ้นก็จะแก้ปัญหานี้ได้
ยังต้องเป็นโทรศัพท์ราคากลางขึ้นไปไหมครับที่ถึงจะมีคนใช้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ 50ล้านพิกเซลครับ
ราคา
มือถือ 5,000 กว่าบาทก็ได้50ล้านแล้ว
5,000กว่าบาท
50ล้านเนี่ยเอามาทำเป็น pixel binning ก็คือ4พิกเซล6พิกเซลรวมกัน
ครับ
รับแสงน้อยๆได้
ครับ
เหลือรูปประมาณ10ล้าน12ล้านพิกเซลแค่นี้สบาย
อ๋อ ครับผมในกล้องแปลว่ามือถือในระดับกลางๆก็โอเคแล้ว
ดีแล้ว
ครับผม
นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือช่วงของกว่าจะมาเป็นกล้องบนโทรศัพท์มือถือนะฮะไปชมสกู๊ปพิเศษท้ายรายการกันต่อเลยครับนั่นก็คือตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
ปัจจุบันนี้แม้การพกบัตรประชาชนตัวจริงจะไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะเราสามารถใช้บัตรประชาชน Digital แทนการใช้บัตรประชาชนตัวจริงได้แล้ว แต่สำหรับการใช้สำเนาบัตรประชาชนยังคงมีความจำเป็นในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆอยู่มาก ยิ่งถ้าเราใช้สำเนาบัตรประชาชนโดยไม่ระมัดระวัง อาจจะถูกมิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้ ยิ่งถ้ามีความจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งสำเนาบัตรประชาชนของเราให้ผู้อื่นโดยปลอดภัยนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก วันนี้ทีมงานตามทันไม่ตกเทรน มีเคล็ดลับการใช้สำเนาบัตรประชาชนอย่างไรให้ปลอดภัยมาฝากคุณผู้ชมกัน ห้ามถ่ายสำเนาหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ที่ผ่านมาเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมาก เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐการสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆรวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงินจะใช้เลขบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชนถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไปอาจจะถูกนำไปสวมรอยซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์และอาจเสียเงินโดยไม่รู้ตัวนั่นเอง ควรเขียนอะไรในสำเนาบัตรประชาชนการเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งสำคัญมาก การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเราจากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรมควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าการป้องกันขั้นที่2คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรเช่นหากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปว่าใช้สมัครงานบริษัทใดเท่านั้นจากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้องลงลายมือชื่อและระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้น เหตุผลที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง ควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหนบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลย ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนาเพราะหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไปอาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรารวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้นและจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆและนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆการนำมาถ่ายรูปคู่หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆโดยไม่ทันระวังเพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเรานั่นเอง
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ
สูงวัย Cyber
10400 เว็บไซต์ของเราคือ www.etvthai.tv แล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับ facebook.com/etvchannel เข้าไปแนะนำติชมรายการได้สัปดาห์หน้านะครับยังคงนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งวงการโลกออนไลน์วงการอุปกรณ์ยุคใหม่ๆอย่างโทรศัพท์มือถือนำมานำเสนอกันแบบเช่นเคยเลยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่22ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม การถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือ จะถ่ายยังไงให้ภาพชัด เสียงดี มีอุปกรณ์เพิ่มอะไรบ้าง
ครับผมแล้วเราก็มาดูนะครับว่ากว่าจะมาเป็นกล้องถ่ายวิดีโอได้เนี่ยโอ้โหเขาพัฒนากันมาเป็น200ปีเลยนะครับตั้งแต่ฟิล์มภาพยนตร์กล้องถ่ายภาพยนตร์จนเป็นระบบวิดีโอจนถึงทุกวันนี้ได้
พี่
คือมือถือเลยว่าแท็บเล็ตนี่นะครับเขาจะมีสิ่งที่เอาไว้วัดระดับว่าตอนนี้เราใช้งานในแนวไหนอยู่แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ
อืม ครับ เรา ใช่ครับ ครับ
ซึ่งมันใช้สิ่งอุปกรณ์ที่เรียกว่าไจโรสโคป
เป็นตัววัดว่าตอนนี้เราถือมือถือแนวไหน
ทีนี้มันก็อยู่ที่คุณภาพของไจโรสโคปของมือถือตัวนั้น
นั่นแหละ
ว่าบางทีมันอาจจะมีหลงหลงลืมลืมมีการอาการปั้มเป๋อไปบ้างอะไรเงี้ยก็แต่เราก็กระตุ้นเขาได้นะ
ครับผม ใช่ครับก็คือ
จากนั้นเราก็เริ่มมีว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นคนคิดค้น
อืม
การถ่ายภาพเคลื่อนไหว
เป็น
พอเป็นภาพนิ่งได้ใช่ไหม
ภาพนิ่งอะรู้แล้ว
เป็นภาพนิ่งได้แล้วนะครับ
แต่เป็นภาพวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะแล้วยังไงต่อ
นี่ ระยะเวลาผ่านมานะครับประมาณ
ครับ
30-40 ปีนะครับ
ครับ
คุณ เอเตียงจูสมาเร่ คนนี้ก็เป็นคนคิดค้นที่จะถ่ายภาพลงไปบนฟิล์ม
ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพต่อเนื่องหลายๆเฟรมต่อกัน
อ๋อก็คือเอาภาพนิ่งหลายๆภาพมา รันต่อกันเป็นภาพเคลื่อนไหว
ใช่ โดยที่เขาคิดค้นออกมาเนี่ยเป็นรูปทรงปืนแบบนี้เลย
อ๋อนี่คือกล้องเหรอเนี่ย
นี่เป็นกล้องครับ